คุณทักษิณเองก็เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ไปว่าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้เป็นสสไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้อยู่ในสภาจะฝ่ายค้านจะมาอภิปรายเพื่ออะไรแล้วก็พูดไปถึงเรื่องที่ว่าทำไมเป็นพรรคคนรุ่นใหม่ไม่ทำอะไรให้สร้างสรรค์จะทำเรื่องให้น่ารำคาญทำไมอะไรเงี้ยค่ะในประเด็นนี้อยากตอบคุณทักษิณยังไงคะ
ครับ คือผมก็คงห้ามไม่ได้ว่าประเด็นที่พวกเราสื่อสารอาจจะทำให้คุณทักษิณรำคาญ
อืม อืม
นะครับแต่ผมก็เชื่อว่าประเด็นที่เราสื่อสารเนี่ยอาจจะประชาชนอาจจะอยากรับรู้
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ย ในฐานะนักการเมืองนะครับเรามีหน้าที่ในการสื่อสารสิ่งที่พวกเราเชื่อนะครับแล้วก็ให้ข้อเท็จจริงกับประชาชนส่วนคนรับสารไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณหรือใครนะครับจะรำคาญไม่รำคาญเราก็เคารพนะครับในสิ่งที่เขารู้สึกนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันอย่างที่ผมได้บอกแหละว่าเราจะเอามาตรฐานคุณทักษิณคนเดียวไม่ได้ว่าเขารู้สึกรำคาญในการสื่อสารของพวกเรานะฮะให้ประชาชนเป็นคนตัดสินดีกว่า นะครับ แต่ในขณะเดียวกันผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมเองคาดหวังกับนักการเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นนักการเมืองรุ่นใหญ่ นะก็อยากจะได้คำชี้แจงอะไรที่ยืนอยู่บนหลักการนะครับตอบด้วยหลักเหตุและผล
อืม
มากกว่าการตอบด้วย ความรู้สึกอารมณ์อย่างเช่นรู้สึกรำคาญจังเลยอะไรเงี้ยให้มันเป็นหน้าข่าวที่นักข่าวไปพาดหัวโต้กันไปมาแบบนี้ผมว่าก็ไม่ใช่การเมืองสร้างสรรค์เหมือนกัน
อืม อืมแล้วคุณทักษิณเขาจะชี้แจงยังไงคะ
ครับ
เขาไม่ได้ว่าอยู่ในไม่ได้มีตำแหน่งไม่ได้สามารถมาชี้แจงในสภาได้ฝ่ายค้านคาดหวังให้คุณทักษิณชี้แจงอย่างไร
ครับ ทุกวันนี้หน้าข่าวก็เต็มไปด้วยชื่อคุณทักษิณเยอะแยะเต็มไปหมดอยู่แล้วเขามีเวทีอีกเยอะที่สามารถชี้แจงได้นะเพียงแต่ว่าเวทีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภามันเป็นเวทีทางการมากกว่านะครับแล้วผมก็เชื่อว่าการอภิปรายครั้งนี้นะครับถ้าจะต้องมีการพาดพิงคุณทักษิณเขาก็มีเวทีอีกเยอะแยะที่ชี้แจงนอกสภาได้สื่อมวลชนให้ความสนใจอยู่แล้วแน่นอน
อืม
นะครับสำคัญมากกว่าก็คือการเป็นเวทีทางการที่นายกต้องมาตอบด้วยตัวเองในสภาเนี่ย
อืม
จะเป็นเวทีที่นายกต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ครับว่าเป็นผู้นำรัฐบาลที่แท้จริงหรือเปล่า
อืม